เงินเป็นปึกปึกกองดึกดึกน้อง I'ma go get some ของ no ของดองชีเดนของปลอม How from บ้านนอก
เคครับเด็กๆน้องๆหนูๆวันนี้ก็อยู่กับเกมแบบว่าเป็นเกมต่อสู้นะแต่พี่ก็ไม่รู้มันคือเกมอะไรแบบไปเจอมา แต่แบบว่าภาพโคตรสวย ภาพสวยจริงแล้วเป็นเกมฟรีด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยนะผมปรับภาพต่ำเลยนะ มีกลางสูงแล้วนี้น่าจะสูงสุดนะ เดี๋ยวผมปรับต่ำเลยเนี่ย เดี๋ยวผมไปลองเล่นให้ดูเลยแบบภาพโคตรสวยแล้วโคตรมันผมเล่นอ่ะเอ้ย จัดอันดับ ไม่ติดอันดับ เอ ไอ เท่านั้นเนี่ย ดูดิ เราสามารถเจอเพื่อนได้ด้วย สามารถเจอบอทได้ไม่เล่นแบบไม่มีอันดับได้เจออันนี้ลงลงแรงเหมือนลงแรงอ่ะ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูเลย มันจริงทุกคน อันนี้กำลังรอฝ่ายตรงข้ามนะ เอาเฮ้ยมัน มันเอ้ย มาละ อันนี้อยู่ในช่วงเลือกตัวครับผม เอาไอ้นี่อัศวินรัตติกาล <laughs> เดี๋ยวผมอัศวินรัตติกาลไปนะครับทุกคน อันนี้กำลังรอเข้าไปในเกมนะ ดูดิภาพโคตรสวย มึงมาไอ้เหี้ยงอไอ้เหี้ยติ่งลี่เอ้าเฮ้ย มึงมาดิ อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย อืมกูถีบกูถีบเดี๋ยวกูถีบ กูถีบกูต่อยเฮ้ยต่อยเหี้ยถือมีดอยู่บ้าเปล่านี่มันจนมุมนะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ถีบ เลยอืมอืมอืมตายโง่ สวะ ไออัศวินตัวนี้เป็นผู้หญิงด้วยนะอัศวินรัตติกาลของเราอะ เฮ้ย อัศวินรัตติกาลเจอกับอัศวินรัตติกาล แปลงร่างเอาทำไมกดไม่ได้อ๋อ แปลงร่าง เฮ้ยดูดิ โคตรเท่ อืม เสียบไส้เสียบพุงอ่ะ อืม เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ถอยก่อนดิ มึง กูเตะ กูเตะ เฮ้ย จะตาย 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 เอาเนี่ย เย้เฮ้ย อืม ทีไปหนึ่งทีเฮีย กูเต้น กูเต้นให้ดู ไม่ดู อันนี้ตัวห่าอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ไวโอเลตเอ้ย บัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟเปล่าวะ เล่นเรามีสองร้อยเองอะ หึ มึงจะกังฟูอะไรกับกู อืม เฮ้ย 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 กด เอ้ย เอา เฮ้ย เอา กูตาย โอ้ เดี๋ยวผมเอาไอ้หอกยาวชะงวกยาวไป อันนี้น่าจะเป็นเรียวมะนะครับทุกคน เดี๋ยวมึงเจอเรียวมะกูเหี้ย บัตเตอร์ไฟแน่ บัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟเจอชะงวก ชะงวก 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 เนี่ยมันโกงตรงนี้แหละไอตัวเนี้ยมันตีไกล เฮ้ย แม่งถีบกูเหรอ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว เฮ้ย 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 เฮีย อืม อืม โอ้ กูโดนถีบเลย เฮีย อืม อืม ตายไปดิ เฮีย ขี่เก๊ก มึงจะเลี้ยวมะกูนี่ โง่ ชนะแล้วอ่ะ ชิว เดี๋ยวรับเงินรับทองครับ โบนัส โอ้ย อันนี้มันให้ดูคลิปแน่เลย ผมไม่อยากจะดูไง เพราะว่าอัดคลิปอยู่ไง เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูอีกสักตาแล้วกัน ว่ามันแค่ไหน ใครอยาก เออแบบ ใครอยากจะหนึ่งหนึ่งกับผมก็หนึ่งหนึ่งได้นะ ผมแบบว่า ก็ดูฝีมือแล้วกันว่ามันโหดขนาดไหนไอ้เวฟอะ โอ้ รอนานจังวะ คนมันไม่แบบ มัน มันไม่ค่อยกล้ามีอะผมได้ไง พวกคนพวกเนี้ย มันหวั่นอะ อุ้ย เนี่ย ไอ ไอ ไอมัดเนี่ย ไอตัวเนี่ย แม่งอย่าง อย่างโกงอะสำหรับผมอะ ตัวยังใหญ่ อ้าฮ่าฮ่า อัศวินเจอกับอัศวินนะ ได้ ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว มึงถีบอะไร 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 อุ้ย กูถาม มึงถีบอะไร ปะจ้า อ่ะได้ ได้นะมึง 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 ได้นะ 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 อื้อหือแม่งยกทุ่ม ถีบ อุ้ย ถีบ สวย เอ้า โอ้ ถีบ ฟัน ฟัน ตาย เฮีย เดี่ยงไปดี หืมเอาไอ้นี่มา ไอ้ตัว ไอ้ช่างหวกยาว เฮ้ย เดี๋ยวถ้าไอ้ตัวนี้ตายผมจะเอาไอ้ ไอ้คนจีนไหนหน้าจีนอะ เดี๋ยว เพราะทุกคนยังไม่เห็นมันไง เห็นสองตัวไปแล้วว่าเป็นยังไง ถ้าตัวนี้ตายนะ แต่มันคงไม่ตายอะดิ คงทุกคนคงจะไม่ได้ดูอะ อืม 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 เนี่ยไอตัวเนี้ยเราต้องเข้า เข้าใกล้มันเลยอะ เพราะว่ามัน ถ้าเราอยู่ไกลๆมัน มันตีเราตายแน่ อืม อืม โอ้โห อืม ตาย นรก เฮ้ย ไม่ตายจริงเว้ยตัวเนี้ย ผมว่าทุกคนอดดูแล้วแหละ เนี่ยตัวเนี้ยแม่ง ดูดิ ไอ้เหี้ยกลัวมันว่ะ ดู ดูหุ่นมันดิ ไอ้ยักษ์อะ โอ้โห ดูมันต่อยกู นี่ ต่อยกู ต่อยกูแน่ ต่อยกูแน่ กูฟันต่อ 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 แล้วเลือดแม่งดูเลือดมันพันนึงอะ อุ้ย มึงมา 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 มึงติดมุมแล้วมึง อุ้ย เหี้ย ดูดิ ดูมันกำหมัด ดูตัวมันดิ ได้ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอไอ้หน้าจีนกู เดี๋ยวก่อน มาแล้วจ้า มึงทำ อุ้ย นี่ ดู ดูการไล่ล้ำครับ ดูการไล่ล้ำ อืม ดูนี่ เย็ด เย็ด มาดิ เหี้ย ตาย ตาย โอ้ ไอ้นี่บอก ไอ้เหี้ยเอ้ย กูมาเหี้ยอะไรเนี่ย ได้เล่นแป๊บเดียว ชนะอีกแล้ว โอ้โห คนอะไรมันโหดขนาดนี้ โอเคครับทุกคน ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ดูอันนี้เอาแล้วกันนะครับ ปกคลิป เอ้ยไม่ใช่ปกคลิป ชื่อคลิปอะ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อเกมไว้ให้ แต่สำหรับคลิปนี้ผมไปละ เพราะว่าแบบมันเล่นแล้วมันก็ชนะตลอดเลยอะเบื่อ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็เม้นมาหรือกดไลค์ช่วยกำลังใจด้วยนะครับ